I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ย้อนหนึ่งหนึ่งแต้มสำคัญของลิเวอร์พูลของเรานะครับที่อาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ในช่วงท้ายฤดูกาล ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันยังคงทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งโดยการบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ในเกมลีกที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นนั้นเจอร์เก้นคล็อปป์ให้สัมภาษณ์ว่าพลพรรคหงส์แดงจะต้องเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดหากหวังจะมีคะแนนกลับออกไปโดยห้วงเวลาที่ผ่านมาทีมของเป๊ปกูเดล่า ยอดผู้จัดการทีมชาวสเปนก็เดินหน้าเก็บชัยชนะที่บ้านรวมทุกรายการมาแล้วถึง ยี่สิบสาม เกมติดต่อกัน ในครึ่งแรกดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลของพวกเราไม่สามารถหยุดยั้งการเปิดเกมรุกของแมนซิตี้ได้มากนักและโดนเจ้าบ้านสร้างความกดดันใส่หลายจังหวะก่อนที่เออร์ลิง บลอสฮาแลนด์กองหน้าเรือใบสีฟ้าจะโชว์ความเฉียบขาดยิงเสียบเสาเข้าไปถือได้ว่าเป็นประตูแรกของเจ้าตัวที่ยิงใส่หงแดงอีกด้วยอย่างไรก็ตามครับครึ่งหลังนักเตะลิเวอร์พูลเริ่มตั้งเกมได้และมีสมาธิมากขึ้นก่อนที่จะอาศัยช่องว่างบริเวณกรอบเขตโทษของแมนซิตี้ยิงประตูตีเสมอจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีม พร้อมแชร์แต้มกลับออกมาได้สำเร็จ แม้ว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้แต่หากมองในภาพรวมพวกเขาก็ยังมีปัญหาอยู่ในบางจุดโดยเฉพาะยิ่งความผิดพลาดส่วนบุคคลอาทิจังหวะเสียประตูที่อาริชอนเบเกอร์โกชบราซิลเป็นคนเปิดบอลพลาดการเดียวกันนะครับในจังหวะเสียประตูเวอร์กิลฟันไดกองหลังกัปตันทีมของลิเวอร์พูลก็ปล่อยพื้นที่ให้กับฮาแลนด์มากเกินไปแต่หลังจากนั้นบรรดาแผงแบ็คโฟร์หงแดงก็รวบรวมสติกลับมาได้อีกครั้งโดยที่ยังไม่เสียประตูที่สองแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ลิเวอร์พูลจะแชร์แต้มจากแมนซิตี้มาได้โดยที่ไม่มีอเล็กซิสแม็กลิเซอร์ยืนประจำการเป็นกองกลางตัวรับหมายเลขหกโดยดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีทำงานหนักในการช่วยไล่ตัดเกมขึ้นเกมคุมจังหวะเกมและการกระจายบอลไปทั่วสนามมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในกองกลางชั้นยอดของศึกพรีเมียร์ลีกโดยแม็กอลิสเตอร์มีสถิติในเกมกับแมนซิตี้ด้วยการสกัดบอลสองครั้งเคลียร์บอลสองครั้งแย่งบอลกลับมาครอบครองได้สามครั้งและเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่มีความแม่นยำในการพันบอลมากที่สุดจำนวน เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากจบเบรกทีมชาติรอบนี้เจอร์เก้นคล็อปได้ขุมกำลังตัวสำรองที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมโดยผู้เล่นอย่างไรอันสกาเฟนแบร์กและลุยดิอาร์ตถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่ของเคอร์ติสโจนและดิโก้โชตาและทั้งคู่นะครับก็ช่วยให้เกมทางฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลดูมีความสมดุลมากกว่าครึ่งแรกอีกด้วยขณะที่โคดี้คาโปก็ได้ลงมาแทนที่โดมินิกโซบอสไลที่เริ่มหมดแรง ส่วนฮาวิเลียตและวัตรุเอนโดก็ถูกส่งลงมาทำหน้าที่ในช่วงท้ายเกมแทนดาวินเยสและแม็กอลิสเตอร์ที่ต้องเดินทางไกลจากการรับใช้ทีมชาติเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าบรรดานักเตะตัวสำรองทั้งหมดช่วยให้เจอร์เก้นคล็อปมีทางเลือกมากขึ้นและมีความสดใหม่ในสนามในการไล่บีบพื้นที่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ และถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หงส์แดงมีคะแนนสุดล้ำค่ากลับออกมาซึ่งอาจเป็นแต้มสำคัญที่ทำให้พวกเขามีลุ้นแชมป์ไปจนถึงช่วงท้ายของซีซั่น เอเจนต์ย้ำมีข้อเสนอเพียบเพื่อล่อมูเชียลอฟสกี้ลาหงแดง เอเจนต์ของมาเตอุสมูเชียลอฟสกี้นะครับย้ำมีข้อเสนอเพียบจากโปแลนด์บ้านเกิดที่หยิบยื่นมาให้กับดาวรุ่งรายนี้เลือกให้ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แต่ตัวเขามองถึงโอกาสไปเล่นในลีกดัตช์หรือเบลเยียมมากกว่าหากต้องย้ายทีมนะครับ แม้มูเชียลอฟสกี้นะครับในวัย ยี่สิบ ปีย้ายมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จะโชว์ฟอร์มโดดเด่นในทีมเยาวชนแต่จนถึงณตอนนี้เขายังไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยจนทำให้เริ่มมีข่าวว่าดาวรุ่งรายนี้น่าจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างเต็มที่แล้ว เราเซ็นสัญญาโดยมีเงื่อนไขผมจะไม่ชักชวนให้เขากลับไปที่โปแลนด์เซซารีคูซาเอเจนต์ส่วนตัวของมูเชียลอฟสกี้กล่าวและผมก็ไม่อยากชักชวนให้เขากลับไปที่โปแลนด์อยู่แล้วแต่อันที่จริงเขาก็ได้รับข้อเสนอมากที่สุดก็มาจากบ้านเกิดของเขาที่โปแลนด์สโมสรส่วนใหญ่ต้องการเขาแต่ผมคิดว่ามันควรเป็นที่เนเธอร์แลนด์เบลเยียมหรืออาจจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์มากกว่าสำหรับการย้ายทีมอนาคตของมูเชียลอฟสกี้ ฟอสเตอร์ช่วยยันนะครับจังหวะพ่อหมีขึ้นกับอาคันยี่ยังไงก็ฟาวแน่นอน เบนฟอสเตอร์นะครับอดีตนายประตูระดับพรีเมียร์ลีกช่วยยืนยันว่าจังหวะที่โรเบน ดิอาร์ตของแมนซิตี้ ยิงตุงตะข่ายแต่ไม่ได้ประตูนั้นเป็นเพราะอาริชอนเบเกอร์ถูกมานูเอลอาคันยีกระแทกฟาวล์ก่อนชัดๆหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง นั้นนะครับมีประเด็นการทำเข้าประตูของดีอาร์ตนะครับ ซึ่งผู้ตัดสินก็ไม่ให้เป็นประตูเพราะว่ามองว่าอาคันยีนั้นกระโดดกระแทกอาริชอนเบเกอร์ก่อนนะครับซึ่งมีหลายคนนำมาเปรียบเทียบกับจังหวะที่อาร์เซนอลเสียประตูในเกมพบกับนิวคาสเซิลก่อนหน้าในเหตุการณ์ที่คล้ายๆกัน รวมถึงการที่เจมี่กาลเกอร์ออกมากึ่งตำหนิอาริชอนเบเกอร์ว่าควรที่จะต้องคว้าบอลให้อยู่มือไม่ว่าจะถูกกระแทกหรือไม่เพราะเกิดผู้ตัดสินไม่ยืนยันตามเหตุการณ์ในคู่ระหว่างปืนใหญ่กับสาลีกระดงจะกลายเป็นเสียประตูของลิเวอร์พูลไป เกี่ยวกับเรื่องนี้ฟอสเตอร์ในฐานะผู้รักษาประตูเก่านะครับที่ผ่านเกมมาอย่างโชกโชนก็วิเคราะห์ว่ายังไงจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็ต้องเป่าฟาวล์ถ้าไม่ให้ฟาวล์สิเป็นประเด็นแน่นอนสิ่งที่ผมพูดก็คือมันเป็นการฟาวล์มันก็แค่นั้นเลยมันฟาวล์ชัดเจนอดีตนายประตูคนดังแสดงความคิดเห็น ผมจะอธิบายว่าทำไมน่ะเหรอ หากคุณเป็นผู้รักษาประตูและถ้าคุณกระโดดลอยตัวจากพื้นสนามแล้วตาของคุณก็มองไปที่ลูกฟุตบอลและคุณยกมือขึ้นแบบนั้นแบบอาริชอนเบเกอร์ ทันใดนั้นนะครับมีใครบางคนไม่ต้องถึงกับคว้าแขนของคุณหรอกแต่มาสะกิดตามร่างกายของคุณมันก็ส่งผลกระทบแล้วมันจะทำให้ร่างกายของคุณเคลื่อนที่ไปอีกแบบจริงๆแล้วโดยปกติผู้รักษาประตูกระโดดคว้าบอลที่มาด้วยความเร็วระดับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงซึ่งเป็นเรื่องปกติมันจะมีข้อผิดพลาดน้อยมากนะในการทำบอลหลุดมือเอง ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ยากระดับหนึ่งในการคว้าลูกบอลอยู่แล้วแต่การจับบอลในช่วงที่มีคนโดนร่างกายของคุณด้วยมันยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะ สถานทั้งลีกสองบิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกเปิดฉากล่าเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมในช่วงสัปดาห์นี้มีลิเวอร์พูลด้วยหรือไม่สองทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกร่วมวงคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมในตลาดหน้าร้อนนี้ รายงานนี้มาจากแดนเคนคัตเซิลนะครับรายงานผ่านเดลี่เรคคอร์ดว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับคือสองทีมสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เริ่มตรวจสอบความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้หนึ่งในนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดในลูกหนังโลกณขณะนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนที่จะถึงนี้ โดยรายงานจากดันแคนคัสเซิลรายงานมาว่าซูเปอร์สตาร์เลือดน้ำหอมเหลือสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงจนถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำให้สโมสรอื่นสามารถคว้าตัวและยื่นข้อเสนอดึงตัวไปร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนี้เลยเป็นต้นไปอย่างไรก็ตามนะครับเอ็มบัปเป้ยังมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมกับ เปแอสเช อีกหนึ่งปี เดิมทีเรอัลมาดริดสโมสรในฝันในวัยเด็กของเขาก็ดูเหมือนจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดแต่ล่าสุดเอ็มบัปเป้รู้สึกพอใจกับแผนการซื้อขายของทีมเมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาที่เลือกปล่อยซูเปอร์สตาร์ดังๆอย่างลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์เซร์คิโอ รามอสและมาโกวารติแล้วเลือกเสริมผู้เล่นโดยพิจารณาความสามารถก่อนชื่อเสียงนะครับเช่นรองดาวโคโรมูอานีกอนซาโล รามอสและอุสมันเดมเล่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่งผลให้กัปตันทีมชาติฝรั่งเศสอาจพิจารณาค้าแข้งในกรุงปารีสต่อไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกับท่านผู้ชมเป็นรอบสามของที่สามสิบพฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ